สวัสดีค่ะช่างย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็เนี่ยปู่จ๋าทำแปลงผัก แบบใหม่นะคะ วันนี้ เดี๋ยวย่าจ๋าจะพาไปดู เดี๋ยวอ้อมไปดูอีกด้านหนึ่ง แปลงแฝดค่ะ อันนี้รูปแบบใหม่ค่ะ แปลงผักโฉมใหม่นะคะ เดี๋ยว พอสำเร็จแล้วเดี๋ยวมาดู กันนะคะ อันนี้ปู่จ๋าลงมือตอน บ่ายแล้วค่ะ 3 โมงเย็นแล้วก็เลยได้นิดเดียว พรุ่งนี้คาดว่าจะเสร็จ แปลงแฝดนะคะ วันนี้ เพื่อเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้มันกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็จะให้มัน เดินได้ สะดวกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดตั้งแปลงห่าง ก็คือเดี๋ยวพื้นที่เดินไม่มี อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ใกล้จะสำเร็จแล้ว แต่ว่าน่าจะได้ต่อขึ้นมาเอาไว้คุมสแลนอีกหน่อย ไม่รู้อุปกรณ์จะพอไหมนะคะ ช่างกำลังคิดนะคะว่าจะทำยังไงอยู่ ทำไปวางแผนไปค่ะไม่ได้วางแผนก่อนทำนะคะ ทำไปคิดไปค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวว่าจะทำแบบนี้ก็คือ พอมองรูปการแล้วว่าทางเดินตรงนี้น่าจะกว้าง ก็เลยต้องทำให้มันเป็นแบบว่า ให้มันเป็นแปลงแฝดติดกันเลยนะคะ แปลงผัก ก็เป็นแปลงลักษณะนี้แหละค่ะ ลักษณะนี้แหละ แปลงลักษณะนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้ให้เป็นช่องทางเดินแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ให้เป็นช่องทางเดิน ห่างแบบนี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่เราจำกัด ถ้าทำห่างเป็นช่องทางเดินแบบสองฝั่งต่อหนึ่งแปลง แล้วเราจะเดินลำบากนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเปิดกว้าง ตอนแรกตั้งใจไว้ว่า จะทำเหมือนกันกับฝั่งนี้แหละค่ะ เหมือนกันกับฝั่งนี้ ให้มีทางเดินทุกช่องทุกแปลง แต่พื้นที่ไม่อำนวยค่ะ ต้องทำตามพื้นที่ค่ะ คนปลูกก็เอื้อมหน่อยแล้วกัน <laughs> ตัวเอื้อมปลูกได้ค่ะ ถึง มันเท่าไหร่เมตร เท่าไหร่กว้างเท่าไหร่นะ กว้างแปลงเท่าไหร่นะ70เหรอ70หรือ60ค่ะ ประมาณเนี้ย70หรือ60นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ ก็คือเอื้อมถึงค่ะ ปลูกยืนฝั่งเดียวแล้วปลูกถึง ข้างนี้ก็ เห็นนะคะ ก็มายืนฝั่งนี้ปลูกก็ถึงค่ะ ฝั่งนู้นเวลาไปปลูกแปลงนู้นก็ไปเดินยืนฝั่งนู้นนะคะ ปลูก ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าอุปกรณ์พร้อมก็น่าจะเสร็จ ถ้าไม่พร้อมก็ต้องออกไปซื้อ อุปกรณ์เพิ่มนะคะ ย่าจ๋าชอบนะคะ ไอตัวแปรเนี่ยค่ะ มันทำแปลงแบบ มันสวยด้วยแล้วแบบว่า แข็งแรงด้วย ไม่ผุด้วย ถึงผุก็นานค่ะ เพราะว่าเป็นตัวแปรหลังคาค่ะ แล้วราคาก็ ไม่แพงมากค่ะ ท่อนหนึ่ง6 เมตรตัดได้ตั้ง ซื้อมาก็ตัดได้2 ท่อน 6 เมตรหรือ4 เมตรที่จ๋าจำไม่ได้ แต่ยาวสุดมัน6 เมตรค่ะ ก็นี่ตอนเย็นแล้วนะคะ เย็นเดี๋ยวได้เวลารดน้ำผักอีกแล้ว วันนี้ย่าจ๋า ก็ เหนื่อย เดี๋ยวช่วงนี้งานเยอะมาก งานเยอะมาก ต้องเคลียร์แปลงเดี๋ยวเย็นนี้เคลียร์แปลงตรงนี้ก่อน เคลียร์แปลงตรงนี้เดี๋ยว ปู่ก็จะเลิกทำงานแล้ว จ๋าก็ไปทำกับข้าวในบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะว่าแปลงผักจะเป็นยังไงถ้าไม่พรุ่งนี้ก็คือ ตอนขึ้นแปลงหรือว่าอาจจะ ให้ดูตอนเสร็จเลยก็ได้เพราะว่า ต้องดูก่อนนะคะว่า จะเสร็จไหมอุปกรณ์พร้อมไหม แปลงผักแปลงแฝดนะคะแปลงโฉมใหม่ของบ้านย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาดู การทำแปลงผัก การทำแปลงผักแบบใหม่ ด้วยจำกัดด้วยพื้นที่ ก็ทำตามพื้นที่ค่ะก็ดู รูปแบบไปโครงสร้างประมาณนี้ก่อนนะคะอันนี้ก็คือประยุกต์ตามอุปกรณ์ที่เรามีในบ้านน่ะคือซื้อมาไว้ ตอนแรกจะขึ้นแปลงประมาณแบบนี้หมดเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ก็คือไม่อยากซื้อเพิ่มค่ะเคลียร์ข้างบ้านมีอะไรก็จับมา ใช้ให้หมดก่อนตอนนี้ไม้ที่เก่าๆที่ซื้อมาไว้กับที่เก็บ สะสมไว้ก็นำมากลับมาใช้นะคะ นำกลับมาใช้ ไม่ต้องซื้อใหม่ เคลียร์ให้มันเป็นแบบว่า จะได้โล่งนะคะมีอะไรก็เก็บมาใช้ แต่ตัวแปรนี้ถ้ามันไม่พอก็ต้องไปซื้อนะคะเพราะว่ามันไม่มีสต็อกแล้วอาจจะเอาเหล็กหรือว่าเอาอะไรมาตัดเพิ่มเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเสร็จค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ย่าจ๋าพามาดูแปลงผักแบบใหม่บ้านย่าจ๋านะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จก็มาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ